ตอบตัวเลือกที่ 3 21 โจทย์กำหนดนะครับ จงหาค่านะครับ 0.5 นะครับ คูณกับตรงนี้นะครับ ตรงกับข้อใด วิธีการก็คือนะครับ ถ้าเราดูทุกวงเล็บนะครับ จะมี 0.5 นะครับ 0.5 0.5 อยู่ด้วย ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ผมจะดึง 0.5 ออกไว้ข้างนอกนะครับ ก็จะได้ว่า 2 เอามาบวกกับ 4 บวกกับ 6 บวกกับ 8 บวกกับ 10 บวกกับ 12 นะครับเขาเรียกว่าการดึงตัวร่วมนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเอา2บวก4ครับ เป็น 6 ครับ บวก 6 เป็น 12 ครับ เป็น 20 ครับ เป็น 30 ครับ เป็น 42 เราก็จะได้ว่า 42 คูณกับ 0.5 นะครับ ส่วนตัวนะครับ ถ้าผมเจอทศนิยมนะครับ อย่าง 0.5 เนี่ยก็คือ1ส่วน2ครับ เอามาคูณกับ 42 ครับ ผมก็จะใช้เลข 2 นะครับในการตัดครับ 2 ตัด 4 ได้ 2 ครับ 2 ตัด 2 ได้ 1 ครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบ 21 นะครับ หรือเราจะนำ 0.5 คูณ 42 เลยก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับผู้เรียนสะดวกนะครับ